สวัสดีครับ บอกว่าผมผอมใช่ไหม เดี๋ยวรอดูเลย นี่กินจริงนะครับผม นะครับ ของแฟนคลับตั้งแต่ Made in Life สังเกตได้นะฮะ เขียนว่า คอ ซอมอโคโซโดโม โคโซโคโม อิ่มแล้ว แปลไม่ใช่แพลน นะ นอนนึนเน่ รู้เกนโซ อันนี้ได้มาแบบนานมาก ผม เป็น sealing wax นะครับผม เอาไว้ประทับตาซองจดหมาย ข้างในก็มีอุปกรณ์ครบไปเอามาแฟนคลับให้มาประมาณ3 ปีแล้ว ยังใช้ไม่หมดเลย นี่ พี่นินิวสวัสดีครับ ของเล่นเยอะ เยอะมาก ถัง อันนี้ไว้ตัดผม ไว้ลอง อะไรอีก อันนี้มาอยู่นี่ได้ไงก็ไม่รู้ สวัสดีครับ ผม มีนธีรวิทย์ครับ ความ มีเยอะ ของเล่นเยอะของเล่นเยอะ อันนี้ตั้งแต่คนฟอร์ประมาณ 175K นะครับ เอาง่ายๆคือมาแอคว่าเก็บของแฟนคลับไปครบ แล้วก็มาแอคว่ากินเยอะ นะฮะว่าผอม จุดประสงค์หลักๆเลย ของไลฟ์เนี้ยไม่มีอะไรหรอก ตรงปะ อ๋อ ความจริงมีเยอะเยอะมากห้องนี้ น่าใส่เสื้อมาจะได้สะดวกหน่อย เนาะทำที่เปิด นอนนิ่งนี่ มันคืออะไร พูดถึงเสื้อเราก็มีเสื้อมานะจ๊ะ เรียบร้อย ง่ายหน่อยทีนี้ นี่ฮะ ขุมสมบัติ มหาศาล มาอะเติกมาอะเฮิบ เพิ่งแกะเลยตัวนี้ เดือด พวก บรรดา ซองจดหมายทั้งหลาย ก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะจ๊ะ แล้วก็บางคนบอกว่า ตุ๊กตา ตุ๊กตาที่เห็นตั้งบนเตียง ตอนนี้เป็นไหนแล้วหาไม่เจอ นี่ ก็มีแพ็คเข้ากระสอบเก็บไว้ตรงนี้บ้าง เพื่อความปลอดภัยของฝุ่นเฟิน ใช่ไหมไอเสือ มันนั้น ไม่ต้องเป็นอันน้อยใจกันไปนะจ๊ะ แล้วก็ นอนนี่ โอลุกิโซ ของต่างๆนานาเนาะ ใดๆ ก็จะอยู่ตรงนี้ ถึงอิ่มเราก็จะกิน กำลังไล่ดูอยู่ว่า ของชิ้นแรกในชีวิต คืออันไหน อันนี้ไม่ให้แน่นอน อันนี้ งานวันเกิด ปีแรก อายุเขา20ก็ผ่านไป3 ปีปะ ตอนนี้23นี่ อันนี้ก็แรกๆเหมือนกัน เป็นล่ม ได้มาตอนบวงสรวง บังเอิญรักซีซั่น1แรกๆเลย จากบ้านวอนแปน คนอะไรความจำโคตรดี อันนี้ได้มาจากเกาหลี เก็บไว้ เนาะ อันนี้ สมัยสงคราม high school นี่ อันนี้จะได้มาหลังไป fan meeting ที่เกาหลีมาแล้ว3 ปีที่แล้วนะครับ จากน้องนุ่น นะ นี่สมัยเพชชี่ สงคราม high school ประมาณนี้ ไม่ไหวแล้ว อิ่ม ไปแล้ว อาเตอร์ อาเมอร์ ไปละ ไปเล่นเกมแล้ว ร้อน ไม่ได้เปิดแอร์ห้องนี้ นะจ๊ะ บ๊ายบาย See you.